สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ ส่วนมากแล้วโปเกมอนก็จะมีร่างพัฒนาที่ทำให้ตัวมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไป ก็จะมีแค่บางตัวเท่านั้นแหละครับ ที่มีแค่ร่างเดียว เหมือนอย่างในคลิปม่อนร่างเดียวของเรา และวิธีการพัฒนาร่างของโปเกมอนแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทำตามเงื่อนไข เพิ่มเลเวล แลกเปลี่ยน ใช้ไอเทม และอื่นๆอีกมากมาย และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเจาะกันที่โปเกมอนที่ต้องใช้ไอเทมในการพัฒนาร่าง และไม่ใช่แค่ให้โปเกมอนถือไอเทมก็จะพัฒนาร่างได้เลยนะครับ เพราะมันก็อาจจะมีบางตัวที่เป็นแบบนั้น แต่บางตัวก็จะมีเงื่อนไขเช่นถือไอเทมแล้วแลกเปลี่ยนเป็นต้น พวกเรา watchinwhat ก็ได้รวบรวมโปเกมอนและไอเทมที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาร่างของพวกมันมาให้ทุกท่านกันในคลิปนี้ จะได้รู้กันไปเลยว่ามีไอเทมชิ้นไหนบ้างที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาร่าง จะได้ไม่ต้องขายหรือทิ้งไปให้เสียของ โดยเราจะแยกเป็นมอนที่ใช้ไอเทมโดยตรง และมอนที่ต้องถือไอเทมนะครับและขอแอบบอกไว้นิดนึง หินสำหรับแปลงร่างหรือ Evolution Stone ก็เป็นหนึ่งในไอเทมสำหรับพัฒนาร่างเหมือนกัน แต่ข้อมูลส่วนนี้ค่อนข้างจะเยอะ ไว้ถ้ามีคนสนใจ เราจะรวบรวมข้อมูลหินแปลงร่าง และพวกมอนที่ต้องใช้หินแปลงร่างทุกตัวในคลิปอื่นให้นะครับและถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วงั้นเรามาดูไอเทมชิ้นแรก ในส่วนของไอเทมที่ใช้โดยตรงให้โปเกมอนพัฒนาร่างกันได้เลยครับ ไอเทมชิ้นที่ 1 Sweet Apple เป็นแอปเปิลประหลาดที่สามารถทำให้โปเกมอนพัฒนาร่างได้มีรสหวานเป็นพิเศษก็แน่นะครับ ชื่อก็บอกอยู่ว่า Sweet Apple และด้วยความเป็นแอปเปิลโปเกมอนที่จะใช้ไอเทมนี้ในการพัฒนาก็เป็นแอปเปิลเช่นกัน ซึ่งมันก็คือคาจิชูโปเกมอนแกนแอปเปิลเมื่อเราใช้ Sweet Apple กับคาจิชูจะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นเจ้ามอนน้ำแอปเปิลอย่างทารุเปิลและนี่ก็เป็นเพียงแค่1จาก 3 สายพัฒนาของคาจิชูนะครับ อีก 2 สายพัฒนาก็ต้องใช้ไอเทมเหมือนกัน นั่นก็คือ Tart Apple จะมีรสเปรี้ยวเป็นพิเศษ และจะทำให้คาจิชูพัฒนาร่างไปเป็นมอนปีกแอปเปิลแอปเปิลซึ่งไอเทมทั้ง 2 อย่างที่กล่าวมาเป็นไอเทมที่เปิดตัวใน gen ที่ 8 แต่สำหรับไอเทมอย่างที่ 3 จะเปิดตัวใน gen ที่ 9 ซึ่งก็คือ Syrupy Apple เต็มไปด้วยน้ำเชื่อม จะทำให้คาจิชูพัฒนาร่างไปเป็นคามิชูโปเกมอนแอปเปิลเชื่อม ซึ่งเจ้านี่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับร่างแรกของมันเป็นอย่างมาก และขอแอบบอกไว้หน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่แต่เจ้าคาจิชูและร่างสายพัฒนาของมันทุกร่างเป็นชาติพืชมังกรเหมือนกันหมดทุกตัวเลยล่ะครับ ไอเทมอย่างที่ 2 Scroll of Darkness คัมภีร์ลับแห่งศาสตร์มืด เป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 9 ที่เป็น key item หรือไอเทมหลักไม่สามารถขายหรือให้โปเกมอนถือไว้ได้ และเมื่อเรากดใช้คัมภีร์เล่มนี้กับเจ้าดาคุมะมอนกังฟูที่เป็นเทพรองแห่ง gen ที่ 8 ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นวูลาออสรูปแบบจู่โจมครั้งเดียวท่าต่อสู้ความมืด และมันยังมีร่างสายพัฒนาอีกทางหนึ่งโดยจะต้องใช้ไอเทม Scroll of Waters คัมภีร์ลับของเส้นทางแห่งสายน้ำก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นวูลาออสรูปแบบจู่โจมต่อเนื่องท่าต่อสู้น้ำอาจจะมีบางคนงงว่าทำไมมอน gen 8 แต่ไอเทมพัฒนาเป็นไอเทม gen 9 เพราะในตอน gen ที่ 8 เจ้าดาคุมะไม่ต้องใช้ไอเทมในการพัฒนาร่าง เพียงแค่เราเล่นไปตามเนื้อเรื่องเกม แล้วพิชิต Tower of Darkness หรือ Tower of Waters ก็จะทำให้เจ้าดาคุมะพัฒนาร่างแยกสายไป ขึ้นอยู่กับหอคอยที่เราเลือกไอเทมอย่างที่3กาลาลิก้าครับข้อมือที่ทำจากกิ่งกาลาลิก้าเป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 8 เมื่อมอบกาลาลิก้าครับให้กับยาดงร่างกาล่าจะทำให้โปเกมอนมีความสุขมากและมันจะพัฒนาร่างไปเป็นกาล่ายาโดรันและเจ้ากาล่ายาดงยังมีอีกร่างสายพัฒนาเหมือนกับร่างคันโตนั่นแหละครับโดยจะต้องใช้ไอเทมกาลาลิก้ารีดช่วงดอกไม้กาลาลิก้าเมื่อวางไว้บนหัวของกาล่ายาดงจะทำให้โปเกมอนมีความสุขสุดๆและมันจะพัฒนาร่างไปเป็นกาล่ายาโดคิงเป็นไงล่ะครับมีความสุขจนหัวม่วงกันเลยทีเดียวเชียวไอเทมอย่างที่4 Chip Pot กาบินเป็นการน้ำชาสุดแปลกแห่ง gen ที่ 8 ซึ่งน้ำชาที่อยู่ภายในจะมีรสชาติที่อร่อยมากแต่เราจะกินไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นไอเทมที่ใช้ใส่ให้กับเจ้ามอนชาฝรั่งยาบาชาร่าง Antique Form หรือฟอร์มของแท้ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างมาเป็น Pot Dead Antique Form หรือ Pot Dead Form ของแท้แต่ถ้าเจ้ายาบาชาเป็นร่าง Phony Form หรือฟอร์มของปลอมก็ต้องใช้ไอเทม Crack Pot กาแตกแต่น้ำชาด้านในก็มีรสชาติแบบเดียวกับ Chip Pot นั่นแหละครับแค่มันแตกแน่นอนว่าร่างพัฒนาของยาบาชะฟอร์มของปลอมเมื่อใช้ไอเทมแล้วพัฒนามาก็จะเป็น Pot Dead Phony Form หรือ Pot Dead Form ของปลอมนั่นเองไอเทมอย่างที่ 5 Masterpiece Tea Cup ถ้วยน้ำชาบินสุดแปลกที่มีชารสเลิศอยู่ด้านในเป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 9 ถ้าเราใช้ไอเทมนี้กับชาเดสึ Artisan Form ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นยาบาโซชะ Masterpiece Form และจะมีอีกสายพัฒนาหนึ่งที่แทบจะไม่ต่างกันเลยโดยจะต้องใช้ไอเทม Unremarkable Tea Cup ถ้วยชาแตกกับชาเดสึ Counterfeit Form ก็จะกลายเป็นยาบาโซชะ Unremarkable Form และถ้าอยากจะรู้ว่าทั้งสองฟอร์มของทั้งร่างแรกและร่าง2ต่างกันยังไงพวกเรา Watchinwhat ก็พร้อมจะเล่าแจ้งแถลงไขโดยให้สังเกตจากด้านใต้ของชาเดสึ Artisan Form จะมีรอยปั๊มเล็กๆอยู่แต่อีกฟอร์มจะไม่มีและเมื่อมันพัฒนาร่างรอยปั๊มก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไอเทมอย่างที่ 6 Black Augurite เศษหินคล้ายแก้วสีดำคมกริบเป็นไอเทมที่เปิดตัวในภาค Legend Arceus และมันเป็นไอเทมล้ำค่าสำหรับโปเกมอนบางตัวซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าตัวที่ต้องใช้สิ่งนี้ในการพัฒนาร่างนั่นแหละครับเมื่อเราให้เจ้าโปเกมอนตั๊กแตนอย่าง Strike ได้ใช้ Black Augurite จะทำให้มันสามารถพัฒนาร่างไปเป็นมอนขวานหินอย่างบาซากิริได้ซึ่งเจ้านี่เองก็เป็นมอนใหม่ที่เปิดตัวในภาค Legend Arceus พร้อมกับไอเทม Black Augurite นั่นแหละครับไอเทมอย่างที่ 7 Peat Block ก้อนโคลนแห้งเป็นวัสดุที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาเป็นของรักของหวงของโปเกมอนบางตัวซึ่งไอเทมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เปิดตัวในภาค Legend Arceus แน่นอนว่าโปเกมอนที่จะพัฒนาจากการใช้ไอเทมนี้ก็ต้องเปิดตัวในภาคเดียวกันแต่ร่างก่อนที่จะพัฒนาจะเป็นมอนใน gen เก่าๆนะครับซึ่งก็คือเจ้าหมีสีน้ำตาลริงกุมะนั่นเองเมื่อให้เจ้าริงกุมะได้ใช้ไอเทม Peat Block ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นหมีสีน้ำตาลเข้มที่ใหญ่กว่ากาจิกุมะและได้ธาตุดินเพิ่มเข้ามาด้วยไอเทมอย่างที่ 8 Auspicious Armor ชุดเกราะแห่งความปรารถนาเชื่อกันว่าเป็นชุดเกราะแห่งความเป็นมงคลเป็นไอเทมสำหรับใน gen ที่ 9 โดยเจ้ามอนที่ใช้ไอเทมนี้ในการพัฒนาร่างจะมีแยกสายพัฒนาออกไปได้ 2 สายนั่นก็คือเจ้าเด็กไฟคาโบร่างสายพัฒนาสายแรกของมันเมื่อมันได้ใช้ไอเทม Auspicious Armor ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นล็อกแมนเหลืองเฮ้ยไม่ใช่นักรบไฟกุเรนามะแค่มันยิงพลังออกมาจากแขนได้เหมือนล็อกแมนเฉ ยๆ ส่วนอีกสายพัฒนาหนึ่งจะต้องใช้ไอเทม Malicious Armor เป็นชุดเกราะที่อันตรายเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เมื่อคาโบได้ใช้มันก็จะพัฒนาร่างไปเป็นนักดาบซีโร่เฮ้ยไม่ใช่ แค่มีดาบเหมือนกันเฉยๆ เจ้านี่เป็นนักดาบไฟที่มีเพลิงแห่งความแค้น Soul Blaze ต่างหากล่ะครับ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับไอเทมที่สามารถใช้โดยตรงให้โปเกมอนพัฒนาร่างได้ ต่อไปจะเป็นไอเทมที่ต้องให้โปเกมอนถือเอาไว้ แล้วทำตามเงื่อนไขของแต่ละตัว ถึงจะพัฒนาร่างได้ และไอเทมชิ้นแรกในส่วนนี้ก็คือ Dragon Scale เกล็ดมังกร เป็นไอเทมที่เปิดตัวใน gen ที่ 2 โปเกมอนมังกรบางตัวก็จะถือไอเทมนี้ไว้ด้วย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่ามันก็คือเกล็ดมังกร โดยใน gen ที่เปิดตัวเมื่อให้โปเกมอนถือไอเทมนี้เอาไว้ ในระหว่างการต่อสู้จะช่วยเพิ่มความแรงสำหรับท่าโจมตีประเภทมังกร 10%แต่ใน gen ที่ 3 เป็นต้นไป จะได้รับการแก้ไขทำให้ไม่มีผลอะไรระหว่างการต่อสู้ทั้งนั้น แต่มันจะใช้ในการทำให้เจ้ามังกรที่เป็นแค่ธาตุน้ำอย่างซีดราที่เป็นมอนใน gen ที่ 1 พัฒนาร่างไปเป็นคิงดราเป็นร่างพัฒนาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน gen ที่ 2 เปิดตัวพร้อมกับไอเทม Dragon Scale และมันก็จะมีธาตุมังกรเพิ่มเข้ามาด้วย โดยจะต้องให้ซีดราถือไอเทม Dragon Scale เอาไว้ แล้วทำการ trade หรือแลกเปลี่ยนโปเกมอนก็จะทำให้มันพัฒนาร่างได้ไอเทมชิ้นที่10 King's Rock หินพระราชา เป็นไอเทมที่มีมาใน gen ที่ 2 เมื่อให้โปเกมอนถือระหว่างการต่อสู้ จะมีโอกาสประมาณ 10%ที่จะทำให้เป้าหมายที่เราโจมตีใส่เกิดอาการ flinch หรือชะงักได้ด้วย และมันถือว่าเป็นไอเทมสำคัญสำหรับการพัฒนาร่างของโปเกมอน 2 ตัว โดยตัวแรกคือมอนลูกอ๊อด gen 1เนียโรโซเมื่อให้มันถือไอเทม King's Rock แล้วทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอนก็จะพัฒนาร่างไปเป็นมอนกบเขียวแห่ง gen 2เนียโรโตโนะและอีกตัวคือมอนสุดงงตัวสีชมพูยาดง ที่เป็นมอนใน gen ที่ 1 เมื่อมันได้ใช้วิธีเดียวกันกับเนียโรโซก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นมอนราชา gen 2ยาโดคิงนั่นเองไอเทมชิ้นที่ 11 อัปเกรดกล่องโปร่งใสลึกลับที่บรรจุข้อมูลทุกอย่างไว้ในนั้น เป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 2 สร้างขึ้นโดยบริษัท Silph Company เมื่อเราให้เจ้าโพลีกอนมอน gen 1ถือไอเทมนี้เอาไว้ แล้วทำการ trade โปเกมอนกับอีกฝ่าย จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นโพลีกอน 2 เป็นร่างพัฒนาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน gen ที่ 2 แต่จะยกเว้นแค่ในภาค Legend Arceus ที่จะใช้ไอเทมนี้ทำให้โพลีกอนพัฒนาร่างไปเป็นโพลีกอน 2 ได้เลย ไอเทมชิ้นที่ 12 Dubious Disc กล่องโปร่งใสลึกลับที่ไม่รู้ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ด้านในบ้าง เป็นไอเทมใน gen ที่ 4 และไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา แต่เท่าที่รู้คือมันจะต้องให้โพลีกอน 2 เจ้ามอนที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อตะกี้ถือเอาไว้ แล้วทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอน ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นมอนแห่ง gen ที่ 4 โพลีกอน Z โดยจะยกเว้นในภาค Legend Arceus เหมือนกับในข้อที่แล้วนั่นแหละครับ ไอเทมชิ้นที่ 13 Metal Coat เหล็กเคลือบชนิดพิเศษแห่ง gen ที่ 2 ที่จะช่วยเพิ่มพลังความแรงให้กับท่าโจมตีประเภทเหล็ก 10%แต่ใน gen ที่ 4 เป็นต้นไป ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 20%เลยด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เป็นไอเทมสำคัญสำหรับในการพัฒนาร่างของโปเกมอน 2 ตัว ตัวแรกคือเจ้างูหิน gen 1อีวักเมื่อมันถือไอเทม Metal Coat แล้วทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอน ก็จะพัฒนาร่างไปเป็นมอนงูเหล็ก gen 2 ฮากาเนล ส่วนอีกตัวก็จะเป็นตั๊กแตน gen 1 สไตรค์เมื่อใช้วิธีเดียวกันกับอีวักก็จะพัฒนาร่างไปเป็นฮัตซัมมอนก้ามปูแห่ง gen ที่ 2 ทั้งนี้ก็จะยกเว้นภาค Legend Arceus อีกเหมือนเดิม ต่อไปคือ Deep Sea Scale เกล็ดแห่งทะเลลึกสีชมพูจางที่เปล่งประกาย เป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 3 เมื่อให้เจ้าหอยแห่ง gen 3 อย่างพาลูลุได้ถือ Deep Sea Scale เอาไว้ ก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังป้องกันเวทถึง 2 เท่าเลยทีเดียว และไม่เพียงแค่นั้นไอเทมนี้ยังเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาร่างของพาลูลุอีกด้วย เมื่อให้มันถือไอเทมนี้เอาไว้แล้วทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอนพาลูลุก็จะพัฒนาร่างไปเป็นม่อนปลาชมพูแห่งทะเลใต้ซากุระเบสนอกจากนี้ยังมีร่างสายพัฒนาอีกสายหนึ่งโดยจะต้องใช้ไอเทม Deep Sea Tooth คมเขี้ยวสีเงินแห่งทะเลลึกที่เปล่งประกาย แน่นอนว่าเมื่อให้พาลูลุได้ถือไอเทมนี้เอาไว้ ก็จะมีผลระหว่างการต่อสู้เช่นกัน โดยจะเพิ่มค่าพลังโจมตีเวท 2 เท่า และเมื่อใช้วิธีเดียวกับตอนที่พัฒนาร่างไปเป็นซากุระบิสแล้วพาลูลุก็จะพัฒนาร่างไปเป็นม่อนปลาทะเลลึกฮันเทลนั่นเอง และไอเทมชิ้นต่อไป Prism Scale เกล็ดสีรุ้งลึกลับเป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 5 และม่อนที่จะใช้ไอเทมนี้ในการพัฒนาร่างเป็นม่อนปลาแห่ง gen ที่ 3 ฮินบัส ส่วนร่างพัฒนาของมันก็เป็นม่อนใน gen เดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงก่อนที่ไอเทมนี้จะเปิดตัวฮินบัสสามารถพัฒนาร่างไปเป็นม่อนเจ้าเสน่ห์อย่างมิโลคาลอสโดยการทำให้ค่าความสวยงามถึงระดับสูงสุดได้ และเมื่อมีการเปิดตัวไอเทม Prism Scale เข้ามาสามารถฮินบัสสามารถถือไอเทมนี้เอาไว้ แล้วทำการ trade โปเกมอนก็จะสามารถทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นมิโลคาลอสได้ ก็ถือว่าง่ายกว่าการที่ต้องไปปั้นค่าความสวยงามให้เต็มซะอีกนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไป Oval Stone หินประหลาดทรงกลม เรียบ มีลักษณะคล้ายไข่โปเกมอน เป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 4 โดยเราจะต้องให้เจ้ามอนตัวเล็กสีชมพูอย่างพินพุคุได้ถือ Oval Stone เอาไว้ แล้วทำการฝึกฝนจน level up ในช่วงกลางวัน เพียงเท่านี้ก็จะสามารถพัฒนาร่างไปเป็นมอนไข่ gen 1อย่างลักกี้ได้ และต่อไป Electrizer กล่องบรรจุพลังงานไฟฟ้าจำนวนมหาศาล เป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 4 โดยจะต้องให้เจ้ามอนเหลืองดำ gen 1อย่างเอเลบูได้ถือไอเทมนี้เอาไว้ แล้วทำการ trade หรือแลกเปลี่ยนโปเกมอน ก็จะสามารถพัฒนาร่างไปเป็นมอนเหลืองดำที่ตัวหนาขึ้นอย่างเอเลคิเบิลที่เป็นมอนแห่ง gen ที่ 4 ได้ โดยมันเปิดตัวพร้อมกับไอเทมนั่นแหละครับ และทั้งนี้ก็จะยกเว้นในภาค Legend Arceus เหมือนกับเจ้าตัวก่อนๆที่เราพูดถึงไป ไอเทมชิ้นต่อไป Magmarizer กล่องที่เต็มไปด้วยพลังงานแมกมาจำนวนมหาศาล เป็นไอเทมที่เปิดตัวใน gen ที่ 4 แทบจะเรียกได้ว่ามาเป็นแพ็คคู่กับ Electrizer ในข้อที่แล้วเลยล่ะครับเพราะมอนที่จะใช้ไอเทมนี้ในการพัฒนาร่างก็คล้ายๆกับเอเลบูเคยมีร่างเดียวมาก่อน แล้วค่อยๆมีร่างอื่นเพิ่มเข้ามา จนมี 3 ร่างใน gen ที่ 4 ซึ่งก็คือมอนพ่นไฟแห่ง gen 1บูเบอร์นั่นเอง ส่วนวิธีการพัฒนาก็แบบเดียวกับเอเลบูเลยล่ะครับ แต่บูเบอร์จะพัฒนาร่างไปเป็นมอนควันระเบิดแห่ง gen 4บูเบิร์นเห็นไหมล่ะครับไอเทมใน gen ที่ 4 เหมือนกัน มีร่าง 3 เพิ่มเข้ามา gen ที่ 4 เหมือนกันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นมอนแพ็คคู่เลยละมั้งครับไอเทมชิ้นที่ 19 Protector สิ่งของสำหรับป้องกันที่ทั้งแข็งหนาและหนักมาก เป็นไอเทมที่เปิดตัวใน gen ที่ 4 ส่วนมอนที่จะใช้ไอเทมนี้จะเป็นมอนใน gen ที่ 1 อย่างเจ้ามอนสว่านไซดอน เมื่อให้เจ้าไซดอนถือไอเทม Protector เอาไว้ แล้วทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอน มันก็จะพัฒนาร่างไปเป็นมอนสว่านที่ใหญ่กว่า และเหมือนสวมเกราะ Protector เอาไว้ นั่นก็คือโดไซดอน เป็นมอนแห่ง gen ที่ 4 gen เดียวกับไอเทมนั่นแหละครับ แต่ในภาค Legend Arceus ก็จะใช้ได้เลยแบบตัวที่เคยพูดมาแล้ว ไอเทมชิ้นต่อไป Laser Fang เขี้ยวอันแหลมคมที่แทงทะลุได้ทุกสิ่ง เป็นไอเทมแห่ง gen ที่ 4 เมื่อให้มอนถือไว้ระหว่างการต่อสู้ จะทำให้ท่าโจมตีบางท่าที่โจมตีใส่เป้าหมายไปแล้ว มีโอกาส 10%ที่เป้าหมายจะเกิดอาการชะงักหรือ flinch แต่ถ้านอกการต่อสู้ก็จะต้องให้เจ้าแมงป่องบินแห่ง Gen 2 อย่างเจ้าไกลก้าถือเอาไว้ แล้วทำการฝึกฝนจนเลเวลเพิ่มขึ้นในเวลากลางคืน ก็จะสามารถพัฒนาร่างไปเป็นม่อนแมงป่องเขี้ยวยาวแห่ง Gen 4 อย่างไกลออนได้ ซึ่งวิธีนี้สำหรับในภาค Legend Arceus ก็ใช้แบบเดียวกันนั่นแหละครับ ไอเทมชิ้นต่อไป Reaper Claw ท่าที่อัดแน่นไปด้วยพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัว เปิดตัวใน Gen ที่ 4 ม่อนที่จะใช้ไอเทมนี้ในการพัฒนาร่าง จะเป็นม่อนใน Gen ที่ 3 อย่างเจ้าม่อนกวักมือซามาโยเมื่อให้มันถือไอเทม Reaper Claw เอาไว้ แล้วทำการ trade โปเกมอนก็จะสามารถพัฒนาร่างไปเป็นม่อนจับแน่นแห่ง Gen 4 อย่างโยนัวได้ และถ้าเป็นในภาค Legend Arceus ก็จะใช้ได้เลยไม่ต้องแลกเปลี่ยน ไอเทมชิ้นต่อไป Razor Claw กรงเล็บอันแหลมคมที่สามารถตัดทุกสิ่งให้ขาดได้ เป็นไอเทมแห่ง Gen ที่ 4 อีกแล้ว เมื่อให้มอนถือไอเทมนี้เอาไว้ในระหว่างการต่อสู้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการโจมตีติด critical 1ระดับ และถ้าไม่ใช่ในการต่อสู้ ก็จะเป็นไอเทมสำคัญในการพัฒนาร่างของเจ้ามอนเล็บแหลม Gen 2 อย่างนิวล่าเมื่อให้มันถือไอเทม Razor Claw เอาไว้ แล้วทำการฝึกฝนจนเลเวลเพิ่มขึ้นในเวลากลางคืน ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นนิวล่าไซมัวเฮ้ยมานิวล่ามอน Gen 4 ต่างหากล่ะครับ และไม่เพียงแค่นั้น ในภาค Legend Arceus ก็จะมีนิวล่าตัวสีขาวที่เป็นร่างฮิซุยด้วยนะครับ เมื่อมันได้ใช้ไอเทม Razor Claw ในช่วงกลางวัน ก็จะพัฒนาร่างไปเป็นม่อนจอมปีนป่ายอย่างโอนิวล่าแค่ใช้เฉยๆได้เลยครับ ไม่ต้องทำการฝึกฝนอะไรให้ยุ่งยากเลย และต่อไปคือ Sachet ซองบรรจุน้ำหอมที่มีกลิ่นที่หอมมากเป็นไอเทมที่เปิดตัวใน Gen ที่ 6 และก็ไม่มีอะไรมาก แค่ให้มอนน้ำหอม Gen 6 อย่างชูชุบได้ถือเอาไว้ แล้วทำการ trade หรือแลกเปลี่ยนโปเกมอน ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นม่อนกลิ่นน้ำหอมอย่างเฟรฟูวันได้ ง่ายๆแค่นี้แหละครับบอกแล้ว ไอเทมชิ้นที่ 24 Whipped Dream ขนมนุ่มหวานที่ทำมาจากครีมและวิปเป็นไอเทมแห่ง Gen ที่ 6 ซึ่งไอเทมนี้ก็แทบจะคล้ายกับ Sachet ที่เพิ่งพูดถึงไปเลยล่ะครับ เพราะมันก็แค่ให้มอน Gen ที่ 6 อย่างเจ้ามอนสายไหมเพลอพัฟได้ถือเอาไว้ แล้วทำการแลกเปลี่ยนโปเกมอน ก็จะพัฒนาร่างไปเป็นมอนวิปครีมเพโรรีมเห็นไหมล่ะครับ ไอเทม Gen 6 เหมือนกัน วิธีใช้ก็เหมือนกัน มอนก็ออกแนวสีชมพูชมพูเหมือนกันอีกด้วย และไอเทมอย่างสุดท้ายที่จะใช้เพื่อให้โปเกมอนพัฒนาร่าง จะมีด้วยกัน 7 อย่างไล่ตั้งแต่ Strawberry Sweet Love Sweet Berry Sweet Clover Sweet Flower Sweet Star Sweet และ Ribbon Sweet วิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ให้เจ้ามอนครีม Gen 8 อย่างมาฮูมิลให้ถือ 1 ใน 7 ไอเทมนี้เอาไว้ แล้วตัวเราก็ทำการหมุนตัวและโพสท่า ก็จะทำให้มาฮูมิลพัฒนาร่างไปเป็นมาวิปได้ ซึ่งมาวิปก็จะมีร่างที่แตกต่างกันออกไปถึง 63 แบบกันเลยทีเดียว โดยจะขึ้นอยู่กับไอเทมตัวมาวิปเอง ช่วงเวลาและความนานในการหมุนตัว ถ้าใครสนใจรายละเอียดในส่วนนี้ก็ตามไปย้อนดูในคลิปวิธีพัฒนาสุดแปลกของพวกเราได้นะครับ และก่อนจะจากกันไป ขอย้ำตอนจบไว้อีกครั้งว่าเราได้ข้ามหินแปลงร่างหรือ Evolution Stone ไปก่อน เพราะมันมีข้อมูลในส่วนนี้อีกพอสมควร เราก็เลยแยกไว้ให้อีกคลิป ถ้าพอมีคนสนใจบ้าง เราก็อาจจะทำลงให้เร็วๆนี้ครับ และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Goodbye เด้อจ้าเด้อ